สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่ใน Pixel Painter นะครับใน part ที่ 8 แล้วนะครับก็หลังจาก part ที่แล้วนี่ที่ผมให้ทุกคนโหวตใช่ไหมก็มีคนโหวต Pixel Painter นะครับ 80% นะครับผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จัดให้ลง Pixel Painter แบบบ่อยๆเลยนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับผม Let's go ใบหน้าโป๊ก <laughs> ใบหน้าโป๊กเกอร์มันคืออะไรวะใบหน้าโป๊กเกอร์ใครรู้นะฮะช่วยบอกทีนะครับผมเคยเจอโจทย์นี้นะครับผมไม่รู้มันคืออะไรใบหน้าโป๊กเกอร์มาครับดูมาดูซิว่าพวกเขาจะวาดอะไรกันเอาเป็นโจ๊กเกอร์ได้ไหม <laughs> น่าจะเป็นญาติกันนะครับ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมก่อนอื่นต้องวาดหน้าก่อน หน้าโจ๊กเกอร์นะฮะ นี่อย่างนี้เลยปึ๊บนี่คือหน้าโจ๊กเกอร์นะฮะแล้วผมก็จะวาดเป็นปากต้องแดงๆก่อนอื่นเปลี่ยนสีแดงก่อน โอเค อันนี้โจ๊กเกอร์นะฮะไม่ใช่โป๊กเกอร์ไม่รู้โป๊กเกอร์คืออะไรครับไม่รู้จัก นี่อันนี้ปากโจ๊กเกอร์นะ นี่เป็นไง ใส่ปากนะครับปากจะแดงๆใช่ไหม โอเคแล้วก็ใส่สีเป็นสีดำนะครับในการตัดตรงนี้ด้วยกัน โอเค แล้วก็ตรงตานะครับ ตาวาดยังไงวะ วาดงี้เหรอ ใช่ไหมเฮ้ยเหมือนอยู่ เหมือนโจ๊กเกอร์อยู่ แล้วก็ใส่ลูกตาไป เย้โคตรเหมือนอะ ปึ๊บ เหมือนไหมครับแล้วก็รอบๆของโจ๊กเกอร์จะเป็นสีขาวไหมก่อนอื่นผมขอระบายสี หน้ามันสีแล้วโจ๊กเกอร์หน้าสีเทาวะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แล้วก็สีขาวนะครับทำอย่างนี้ หรือเปล่าว่าสีขาวตรงรอบตามันอะ น่าจะสีขาวนะครับ โอเคก็เอาสีขาวทับไป จุ๊บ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  มาก็สำหรับใครที่เข้าไปดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับก็จะทำเกมนี้บ่อยๆนะครับผมโอเคน่าจะเป็นโจ๊กเกอร์แล้วแหละ ใส่ จมูก <laughs> ไม่เอาดีกว่า <laughs> แล้วก็ใส่ผมเขียวนะฮะโจ๊กเกอร์นี่ต้องผมเขียว เอาสีเขียวอันนี้ก่อน ปึ๊บผมเขียวครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้เลย นี่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เอาสีเขียวเข้มนะฮะ อย่างนี้ ทำเป็นเหมือนเงาผมครับ ต่อไป let's go let's go อุ้ยเลยอ้าวไอ้เหี้ยต้องวาดใหม่เลยกู มา ต้องระบายตรงนี้ครับ อึ๊บโอเคระบายเส จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเยสโคตรเท่อะที่หนึ่งเลยครับงานนี้ <laughs> ต้องที่หนึ่งแล้วมาถึงจุดนี้แล้วมาวาดคอครับคอ ปึ๊บ นี่แล้วก็ทำการใส่ปกคอเสื้อนะฮะ จึ๊บจึ๊บ อันนี้ปกคอเสื้อได้ไหมได้ไหม มาต้องวาดอย่างนี้ครับ ปกคอเสื้อครับปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บ เหลืออีก1 นาทีแล้ว ต้องรีบนะครับเสื้อโจ๊กเกอร์น่าจะสีม่วงใช่ไหมเท่าที่จำผิดถ้าจำไม่ผิดอะ เสื้อสีม่วงแล้วกันครับปกคอสีขาว แค่นี้แหละ เอ้ยนี่มันสีเทาละช่างมันช่างมัน เอาสีเทา เนี่ยแหละ น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์อยู่นะฮะแล้วก็ background ผมจะใส่เป็นสีดำ เยสโคตรแบบว่ามีออร่านะฮะ ที่หนึ่งแล้วงานนี้ เสร็จจังมา น่าจะเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมขอไปดูผลงานคนอื่นกันนะฮะเอ้ยก่อนอื่น ไม่เอาไม่เอายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ต้องใส่นี่ครับเงาด้วยครับเงาของหน้า หรือไม่ใส่ดีวะแต่ลองใส่ดูก่อนนะ ลองใส่ดูก่อน ตึ๊บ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 โอเค เยสได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เอาอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่ามันไม่ค่อยสวยอะโอเคแค่นี้แหละมาครับ มาดู โอ้โห <laughs> มาเป็นก้างเลย โหวตให้ใครดีวะ <laughs> แม่งเลือกโคตรยากเลยกูจะโหวตให้ใครดีเนี่ย แต่ละอันนี้สวยๆทั้งนั้นนะฮะให้ล่างซ้ายล่างซ้าย เมียจีมิน เย้ดูโอ้โห อย่าบอกนะเราจะแพ้ มีคนโหวตให้เราแล้วครับ1 คนแล้ว โอ้โหทำไมนั่นมันได้วะ3โอ้โหอันนี้สวยกว่าเยอะ อันนี้ก็ระบายสีไม่เสร็จมันยังได้3อ่ะ โอ้โหคนโหวตอะไรกันเนี่ยประท้วงก็ประท้วง ประท้วงโอ้โห อ้าวเราตกแล้วเหรอ ให้ล่างซ้ายล่างซ้ายยังดูโจ๊กเกอร์นะฮะ อันนี้มันได้ยังไงเนี่ยโหคนเขาโหวตผิดปะวะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ให้อันซ้าย ผมไม่รู้จักโป๊กเกอร์นะฮะไม่รู้มันคืออะไรนะแต่ว่าก็วาดโจ๊กเกอร์ไปก่อนนะครับอาจจะเป็นญาติกันนะฮะ คืออะไรวะเนี่ยมาครับนี่คือโจทย์กระดูกนะครับผมจะวาดตัวหนึ่งที่มันเป็นการ์ตูนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ Undertale การ์ตูนหรือเกมวะอันนี้ไม่รู้นะฮะ คือเป็นตัวอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้ติดตามหรอกแต่ว่าผมเห็นหน้ามันบ่อยจนวาด <laughs> แทบจะเป็นแล้วฮะตัวนี้ คือมันเป็นกระดูกใช่ไหมหรือเปล่าวะ เป็นกระดูกหรือเปล่าใครรู้บอกทีครับแต่ผมเห็นมันเป็นกระดูกนะฮะ ยิ้มยิ้ม โอเค แล้วก็ต้องวาดลูกตาด้วยครับ ผมเห็นตัวนี้บ่อยมากเลยเห็นแบบว่าเห็นจนชินน่ะเห็นจนแบบวาดเป็นน่ะเอาง่ายๆครับระบายสีเทาให้มันครับ นี่เขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้ใครรู้ชื่อบอกด้วยนะฮะ แต่ทุกคนน่าจะรู้กันดีแหละพวกแบบว่าคนที่เคยดูนะทุกคนที่เคยดูมันก็ต้องรู้ป่าวะมาครับนี่คือใส่มันจะใส่มันเป็นชุดกันหนาวหรือชุดฮูดอะไรสักอย่าง โอเค สีตอนหนึ่งวาดไอ้นี่ก่อน นี่ แขน คือเอาง่ายๆผมไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้หรือได้ไม่ได้ติดตามอันนี้ครับเพราะว่า ผมไม่ได้ติดตามแต่ว่าผมเห็นมันบ่อยมากเลยเห็นบ่อยจนแบบว่าจำได้แล้วก็มาวาดเล่นๆนะฮะ โอเคมันก็เป็นกระดูกกันใช่ไหมตัวนี้ อาจจะไม่สวยมากนะฮะแต่ว่าพยายามจะตั้งใจวาดกันแล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอเคแล้วตรงนี้จะเป็นกระดูก จัดไป กระดูกปึ๊บปึ๊บอุ้ย2 นาทีแล้วว่ะโคตรเร็วเลยไม่ได้ลงสีเลย นี่ครับกระดูก โอ เค กระดูกตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็ อย่างนี้โอเค ใส่กางเกงไปเกงขาสั้นนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะใส่เกงขาสั้นนะตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแม่งกว่าจะวาดแต่ละเส้นนี่ แทบขาดใจนะ โอเคก็เราวาดมือครับเอามือแค่นี้พอนะทุกคน อย่างนี้ก็ได้ยืดมาโอเคระบายสีครับเวลาจะไม่ทันแล้ว ปึ๊บเอ้ยไม่ใช่เสื้อต้องสีน้ำเงินอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ปกคอน่าจะสีเทาถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคกางเกง สีน้ำเงินเข้มใช่ไหมครับ มาแล้วก็ทำการระบาย กระดูก โอเค ตาสีดำ ปึ๊บ แล้วก็ลูกตาน่าจะสีขาว นะฮะ อ้าวอุ้ยเหมือน อยู่โอ้โหแต่ทำไมตาเป็นอย่างนี้วะ ตาไม่เท่ากันนะฮะ โอเคแม่งเอ้ยโคตรเหนื่อย นะครับแล้วก็ทำการ วาดอะไรเดีย สีตรงนี้สีดำสีดำ มาครับขอได้ที่หนึ่งเถอะอุตส่าห์ตั้งใจวาดรูปนี้ โอเค แขนสีอะไรวะสีน่าจะเป็นสีเดียวกับกระดูกนะฮะ อุ้ย เกือบแล้วกู มันย้อนกลับได้นะจะตกใจทำไม มา ดูซิมีเวลาให้แรงเงาหรือเปล่าอย่างนี้ก็เฟียวเลยนะเอาตรงๆปากสีอะไรวะ ปากไม่น่าใช่สีแดงนะฮะเอาอย่างนี้แล้วกัน เส้นๆนะฮะ เยสจัดไปเลยครับแล้วก็ทำการใส่สีดำ background นะฮะ สวยยัง สวยยังวะ น่าจะใช้ได้นะฮะ โอเคแค่นี้แหละหรือ12วิไปดูคนอื่นครับกระดูกนี่กระดูกจากไมค์คราฟหรือเปล่าครับ ดู คนอื่นก็สวยเยอะแยะนะครับแต่ว่าผมหวังว่าของผมจะได้ที่หนึ่งนะ โอเคมาดูกันครับว่าเขาจะได้ที่หนึ่ง โหวตสิลูกโหวต ให้พี่สิลูกโอ้โหทำไมเอฟโอ้ยนี่ไงมี2แล้ว2แล้ว3 3โอ้โหรอบนี้ครับผมว่ามีสิทธิ์ชนะนะครับ โอ้โหแต่2อันนี้ <laughs> นี่กระดูกหรือตูดมึงได้ยังไงวะเนี่ย มาโอ้โหนี่ให้ซ้ายบนนะฮะกระดูกของจริงนะฮะซ้ายบน แต่ขวานี่น่าจะเป็น skeleton ของ Minecraft นะครับ หรือเปล่าวะแต่ถ้าหน้าสี่เหลี่ยมนี่น่าจะใช่ มาดูว่าคนจะโหวตให้ใครแต่ผมว่าของผมก็สวยนะดูดีๆดิสวยนะเว้ยทุกคน ใช่ไหม ก็สวยอยู่นะ เฮ้ย3ว่ะชนะไหมชนะไหมชนะว่ะโอ้โห เนี่ยสวยอยู่นะทุกคนครับถ้าแรงเงานิดหน่อยนี่ใช้ได้เลยนะ โจทย์นี้ก็คือนกพิโรธนะครับไม่รู้เป็นญาติอะไรกับนกพิราบหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าผมวาดนกพิราบนี่จะผิดหรือเปล่าโอเคจะวาดไอ้นกนี่ดีกว่า โอเควาดนกนะฮะนกนี่ครับ โอเค <laughs> ถ้าวาดนกหัวม่วงนี่เป็นอะไรไหมเนี่ยใส่หัวเนี่ย ครับแล้วก็วาด ปึ๊บตัว อันนี้นกพิโรธนะ โอเคน่าจะได้อยู่นะ <laughs> เฮ้ยเฟี้ยวอยู่ป่ะ เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ หางนี่ยังไงเนี่ยหางนี่ขึ้นอย่างงี้ไหม หรือเปล่าวะ อย่างงี้ก็ได้ วาดสีม่วงให้มันครับมันสีม่วงมาหรือสีน้ำเงิน เอ้ยม่วงม่วงไม่ใช่เหรอ ม่วงเข้ม ใช่ไหม เออเงี้ยแหละตาสีเหลืองนะฮะจำไม่ได้เหมือนกันแต่ ถ้าวาดอย่างนี้ก็น่าจะ พอเหมือนอยู่นะฮะ แล้ววาดยังไงทำให้มันดูเหมือนส่ายหัววะ อย่างนี้เหรอ เหมือนส่ายหัวไหมครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเหมือนอยู่นะ <laughs> เหมือนแบบปล่อยสัญญาณไวไฟนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นต้องวาดพื้นก่อนนะให้มันมีที่ยืน ผมว่าผมไม่เอา background ดีกว่ารู้สึกว่า background มันไม่สวยนะเอาแค่ไอ้นกอย่างเดียวพอนกส่ายหัวพอนะฮะ วาดเป็นไฟได้ไหมวะมันจะได้ดูพิโรธ ไฟไฟฮะ ไม่ได้ดู นี่นกพิโรธเหมือนพิโรธไหมหรือว่านกพิราบ โอ้โหนี่แม่งวาดสวยว่ะมังกร มาดูครับว่าเอ้ยโหวตให้ดีดีกว่าอันนี้สวยแต่รู้สึกว่าอันนี้ก็สวยเหมือนกัน โหวตให้หน่อยครับ เฮ้ย โหวตให้หน่อย โอ้โหแม่ง อันนี้สวยนะเนี่ยโอ้โหแพ้ละ <laughs> อะไรวะไม่มีคนโหวตเลย อันนี้มันพิโรธตรงไหนเนี่ย ให้อันนี้ก็แล้วกัน เมาหมูหยองไม่น่าใช่พี่แป้งนะครับพี่แป้งไม่น่าวาดอย่างนี้นะ ให้ล่างซ้ายเมาหมองอยู่ เมาหมองอยู่ <laughs> เว้ยแต่นี้ก็พิโรธเหมือนกันนะแต่ถ้าวาดเสร็จนี่จะสวยนะครับแต่อันนี้สวยกว่าเพราะนี้ยังวาดไม่เสร็จ อันนี้อีกา มันเกี่ยวอะไรพิโรธวะ ให้ซ้ายครับซ้าย โอ้โหเราแพ้แล้วว่ะไม่ตื่นเต้นเลยว่ะ คนนี้น่าจะชนะนะครับโอ้โหวาดไม่เสร็จอ่ะอันนี้น่าจะให้กว่า น่าจะให้ที่ความสมบูรณ์นะ หูยผู้ชนะคืออันนี้ครับ โอเคครับสำหรับ Pixel Painter นะครับใน part ที่ 8 นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าใครดูจบนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับบอกว่าดูจบแล้วนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบนะครับผมอย่ากอนะ <laughs> โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เยอะๆนะครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวพยายามจะเล่นเกมนี้บ่อยๆแล้วกันบ่อยๆเลยแหละเพราะว่าคนขอมาเยอะนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ